Airwalk No.6 ค่ะ รองเท้าเพื่อสุขภาพมาแล้วนะคะ นี่เลยสำหรับรองเท้าของเรานะคะ Airwalk รุ่นนี้ Airwalk No.6 นะคะ ใส่นุ่มสบายไม่เมื่อยเท้า และที่สำคัญนะคะ น้ำหนักก็เบามากๆเลยนะคะ เพียงข้างละ 204 กรัมเท่านั้น ดีไซน์ของเขานะคะสำหรับรุ่น Airwalk No.6 นะคะ จะเป็นดีไซน์เปิดส้นตรงนี้นะคะ สวมใส่ง่ายไม่ต้องก้มตัวให้ปวดหลังเลยนะคะ มาพร้อมกับนะคะ ตัวรองเท้าที่เป็น Memory Foam นะคะคุณลูกค้า นี่ใส่เดินสบายได้ทั้งวันนะคะ นุ่มแน่นนะคะ ตัวพื้นเนี่ยนุ่มแน่นไม่นุ่มยวบเลยนะคะ แบบนี้เนาะจะมีความนุ่มนิ่มมากๆ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผ้าที่สามารถยืดได้นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่า ถ้าเกิดคุณลูกค้าเท้าอูมนะคะ เท้าหน้ากว้าง จะใส่ได้ไหมใส่ได้นะคะ สามารถใส่รองเท้า Airwalk ของเราได้ เพราะว่าด้านหน้าจะเป็นตัวผ้านะคะ สามารถยืดขยายได้เนาะแล้วก็ตัวแผ่นนะคะ ตัวนี้แผ่น Sock ของเราเนี่ยนะคะ สามารถเอาออกมาทำความสะอาดได้นะคะ ตัวนี้เราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะคะ สามารถถอดซักทำความสะอาดได้สำหรับตัวแผ่นรองเท้าของเรานะคะ นี่สวยงามมากๆนะคะ มีทั้งหมด 3 สีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ สีดำก็จะเป็นสีเบสิกเลยนะคะ พี่ๆหลายๆท่านก็จะเลือกเป็นสีดำเพราะว่าใส่ได้บ่อยๆ ใส่ได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมี detail ตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นโลโก้นะคะ กุหลาบของเราเลยสำหรับฮาดารานะคะ เห็นที่ไหนก็รู้เลยว่าเป็นกระเป๋าฮาดารารองเท้าฮาดารานะคะ เพราะว่าเรามีโลโก้ตัวนี้ค่ะ ดอกกุหลาบนะคะ สวยงามมากๆนี่อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ และอีกหนึ่งสีค่ะที่สวยมากๆนะคะ เป็นสีเทาเข้มค่ะ Dark Grey นะคะ นี่เลยสวยมากพี่ๆขาสวมใส่นุ่มสบายมากๆนะคะ และที่สำคัญรองเท้าของเราเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะ มีกันลื่นนะคะ ตัวกันลื่นเนี่ยจะเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะคะ ใส่ไม่ต้องกลัวลื่นเลย เพราะว่าตัวกันลื่นของเราเนี่ยกันลื่นได้ดีมากๆ วัสดุแข็งแรงนะคะ เบาทนทาน พี่ๆหลายๆท่านเนี่ยก็มีหลากหลายรุ่นเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดถึง 6 รุ่นแล้ว พี่บางท่านมีทุกรุ่นเลย จัดไปทุกสีเลยสำหรับ Airwalk No.6 เนี่ยก็มีด้วยกัน 3 สี ใส่แล้วดูเท้าเรียวยาวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีปัญหาหน้าเท้ากว้างก็สามารถใส่ได้ หน้าเท้าอูมก็สามารถใส่ได้นะคะสำหรับสีนี้จะเป็นสีเทาเข้มค่ะ และอีกหนึ่งสีนะคะที่พี่ๆหลายๆท่านก็ชื่นชอบมากๆเลยสำหรับสีเทานะคะ สีเทาจะเป็นเทาอ่อนค่ะ สีนี้จะเป็นเทาอ่อนนะคะ ใส่แล้วจะดูเท้าเรียวยาวนะคะ แล้วก็ขับผิวด้วยทำให้ผิวของเรานั้นดูสว่างนะคะ เท้าดูสว่างขึ้นนะคะ แบบนี้เลย เนาะใส่ง่ายค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าหรือว่าก้มแล้วดึงเลย เพราะว่าจะเป็นรองเท้าเปิดส้นนะคะ ที่ทรงนี้ฮิตมากๆเลยนะคะ ในหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็มีทรงนี้เหมือนกัน แต่ว่านะคะถ้าพูดถึงสุขภาพนั้นจะต้องเป็นนะคะรองเท้าฮาดาราของเราเลย เนาะนะคะพี่ๆที่นะคะอยากทราบว่าไซส์นะคะมีไซส์ไหนบ้างนะคะไซส์ของเราจะมีตั้งแต่ไซส์ 35 ค่ะ 35ถึง41 นะคะคุณลูกค้า ส่วนตารางไซส์เนี่ยพี่ๆสามารถขอกับพี่แอดมินได้เลย หรือว่าจะดูใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ คุณลูกค้าสามารถเทียบไซส์ได้เลย เวลาวัดไซส์นะคะ คุณลูกค้าต้องวัดจากเราจะวัดจากด้านในมาถึงตรงนี้เลย นะคะ ปลายเท้าของเรานะคะ มาถึงส้นเท้าของเราจะเป็นความยาวของเท้า คุณลูกค้าสามารถเลือกนะคะ ให้ตรงกับความยาวของเท้าได้เลย คุณลูกค้าใส่แบรนด์อื่นไซส์ 39 แบรนด์นี้คุณลูกค้าก็ใส่ 39 ค่ะนะคะ สามารถเลือกตรงไซส์ได้เลย นี่ ราคาก็ดีงามมากๆเลยนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ส่งฟรี EMS ลูกค้าที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ มีสินค้าลงหน้าร้านครบทั้ง 7 สาขาแล้วนะคะ สามารถไปลองได้เลยค่ะ ไปลองกับพี่พนักงานของเราก็ได้นะคะ สามารถไปช็อปได้เลยค่ะ ทั้ง 7 สาขา หรือว่าจะ inbox มาก็ได้นะคะ